สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูเด็ดๆเด้อจ้า เมนูเด็ดๆก็คือหมึกนะคะอันนี้หมึกอีหยังสเตปงูดอกลุงเพิ่นซื้อมาเนาะ นี่ก็ย่างไส้หมูนะคะพี่น้องค่ะ ย่างไส้หมูนะคะ จะเฮ็ดแจ่วแบบนี้จักกะเจ้าสิกินได้หรือบ่แจ่วอันนี้ค่อยนี่
หิวข้าวแห้ง
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำสาวแตเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ได้เมนูเด็ดๆเลย ได้กินปลาหมึกในรอบห้าเดือนนะคะกว่าจะได้กินนะ อ่ะก็อีลี่ไม่ได้กินเลยเจ้าได้กินได้ตั้งแต่มาอยู่นี่ยังไม่ได้เคยกินเลยได้เด้เออ
โอ้ไปซื้อเนาะ ซื้ออะไรกันเจ้า
กุ้งก็ยังไม่ได้กินตั้งแต่ออกจากบ่อ
ไปซื้อกุ้งอย่างเดียว
อืม
มันบอกนั้นเลย
แต่ออกจากบ่อกุ้งยังไม่ได้กินเลยนะ
แล้วไอ้โบไปกินแห้งบ่ซื้อนะ อันนี้โบไปเพชรบ่จะกินเนาะ
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ มาเด้อเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อวันนี้สเต็ปเป็นมือกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ มือกล้องหาที่นั่ง เด้อพี่น้องเด้อแต่ก็เคยติดตำกินเนาะบ่เคยกินแบบนี้ เอาหัวมันออกนะเลย
แม่นเนาะ แต่จ้างเนาะ แต่มันเนี่ยคือระบองนี่
คือมาเห็ดกลางคืน
อ่ะเราบ่มีนะเพชรเนาะ
เรื่องก็เราเราเชื่อเอาไป <laughs> ซ่อมใดอ่ะ
บ่าวเอ๋อันนี้ลุง มาเด้อจ้ะ
ไป
ลูกชิ้น ป้า อันนี้แซ่บกว่า สำหรับคลิปนี้พอตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาคลิปสั้นจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันใหม่นะคะสวัสดีจ้า